เลข4774นะคะเป็นแบบไหนอย่างไรและเหมาะกับใคร เลข7นะคะเป็นดาวเสาร์จะเก่งในเรื่องของความอดทนความขยันอุตสาหะการไม่ยอมแพ้นะคะการไม่ย่อท้อต่อความยากลำบากบวกกับเลข4นะคะที่เก่งในเรื่องของสติปัญญาวิธีคิดการวิเคราะห์และก็การเจรจาเพราะสองความหมายนี้รวมกันนะคะส่งผลทำให้เลข4774เก่งในเรื่องของการใช้วาจานะคะมีวาจาเป็นเลิศโต้วาทีเก่งนะคะถ้าเกิดมีการต่อปากต่อคำเนี่ยไม่ค่อยมีใครกล้าโต้แย้งเป็นคนที่ชัดเจนค่ะพูดจาตรงประเด็นไม่อ้อมค้อมเป็นคนจริงนะคะที่พูดได้จริงทำได้จริงแล้วก็ชอบเรียนรู้ทั้งทางทฤษฎีและทางปฏิบัติหัวไวสติปัญญาดีขารุยกล้าลุยงานนะคะมีความขยันอดทนอุตสาหะมุ่งมั่นในงานและมีความจริงจังกับชีวิตค่อนข้างสูงค่ะพูดจาเสียงดังนะคะไม่เกรงใจใครถ้าอยากจะพูดจะติชมอะไรเนี่ยก็จะพูดออกมาตรงๆนะคะจะไม่ชอบนินทาลับหลังและก็ไม่ชอบคนที่นินทาลับหลังไม่ชอบคนที่พูดจาไร้สาระหรือล้อเลียนล้อเล่นกับความสัมพันธ์หมายเลขนี้เป็นคนที่เฉียบขาดนะคะทั้งทางความคิดสติปัญญาและก็การพูดการจาค่ะมักจะมีคำเด็ดๆพูดจาโดนใจคนนะคะเป็นคนที่กล้าพูดกล้าทำความอดทนสูงนะคะแต่เป็นการอดทนเพื่อเป้าหมายให้ประสบความสำเร็จเป็นคนที่เปิดเผยตรงไปตรงมาตรงประเด็นทะนงในตัวเองมีความมั่นใจในการพูดที่หมายเลขนี้เขาเป็นคนที่พูดเก่งพูดตรงประเด็นนะคะเป็นเพราะว่าเขามีความเก่งทั้งทางทฤษฎีและทางปฏิบัติข้อมูลของเขาจะไม่ใช่เป็นลักษณะของการจำมาพูดโดยส่วนมากค่ะถ้าเราพูดเก่งแล้วเก่งในภาคทฤษฎีอย่างเดียวเนี่ยมันจะเป็นเหมือนการท่องจำแต่ว่าคน4774เนี่ยจะไม่ใช่นะคะเขาจะเป็นคนที่ทั้งจำเก่งด้วยนะคะในเรื่องของข้อมูลแล้วก็เป็นคนที่อยู่ในภาคปฏิบัติด้วยดังนั้นคำพูดของเขาเนี่ยมันค่อนข้างมีพลังเขาจะกล้านำเสนอความคิดของเขานะคะเพราะว่าเขาเป็นคนที่ค่อนข้างรอบคอบในเรื่องของวิธีคิดและก็การจัดระเบียบวิธีคิดของตัวเองหมายเลขนี้นะคะก็เป็นอีกหนึ่งหมายเลขที่อาจจะมีบางท่านนะคะบอกว่าเลขนี้เหนื่อยคือต้องบอกแบบนี้นะคะเลขนี้นะคะเขาจะเป็นคนที่รักการพัฒนาตนเองซึ่งแน่นอนค่ะการที่เราจะพัฒนาตัวเองจากจุดเดิมที่เป็นอยู่ไปในสู่จุดที่ดีขึ้นมันก็ต้องมีในเรื่องของความอดทนความเพียรพยายามความอุตสาหะต่างๆนะคะซึ่งแน่นอนมันก็ต้องเหนื่อยอยู่แล้วอะค่ะนะคะถ้าเราอยากจะพัฒนาตนเองคือเลข47เนี่ยมันไม่ใช่เลขที่เหนื่อยแบบไม่มีเป้าหมายเขารู้อยู่แล้วว่าเขาเหนื่อยแต่มันเป็นการเหนื่อยแบบมีผลลัพธ์เหนื่อยแบบมีเป้าหมายขยันแบบมีเป้าหมายว่าผลลัพธ์นั้นจะเป็นอย่างไรยกตัวอย่างเช่นนะคะทุกคนก็อยากจะมีรูปร่างที่ดีใช่ไหมคะอยากจะมีกล้ามเนื้อสวยๆอยากจะมีหุ่นที่ firm แน่นอนการที่เราจะไปถึงจุดหุ่นตรงนั้นได้อะค่ะมันต้องมาจากการที่เราคุมอาหารออกกำลังกายการ burn การ weight ซึ่งสิ่งเหล่านี้มันก็ต้องใช้ความอดทนความเหนื่อยยากทั้งหมดกว่าที่จะไปสู่เป้าหมายนั้นแต่ถ้าเราไม่ยอมเหนื่อยเราไม่ยอมทำอะไรเลยแล้วเราจะใช้ชีวิตแบบง่ายๆกินสบายๆแน่นอนหุ่นตรงนั้นมันก็ไม่เกิดขึ้นนะคะดังนั้นเลขนี้มันเป็นการเหนื่อยก็จริงแต่มันเหนื่อยแบบมีเป้าเหนื่อยเพื่อไปถึงเป้าไม่ใช่เหนื่อยแบบทิ้งๆขว้างๆเหนื่อยแบบไร้ประโยชน์หรือว่าเด็กนักเรียนนักศึกษาค่ะที่เขามีเป้าหมายว่าเขาอยากจะเรียนได้เกียรตินิยมเกรดเท่านั้นเท่านี้หรือเข้ามหาลัยนั้นมหาลัยนี้แน่นอนเด็กพวกนี้ที่มีเป้าสูงๆเหล่านี้ค่ะเขาจะมีความพยายามในการแบบอ่านหนังสือท่องจำหรือว่าติวต่างๆเวลาสนุกสนานอะไรของเขาก็จะหายไป สิ่งเหล่านี้มันก็ต้องอาศัยในเรื่องของความอดทน ความอุตสาหะ ความภาคเพียรนะคะ แต่ว่ามันเป็นการกระทำเพื่อผลลัพธ์ที่ดี หมายเลขนี้นะคะ จึงเหมาะกับคนที่อยากจะขยันเพิ่มขึ้น อยากจะจริงจังกับชีวิตมากขึ้น แล้วก็มีความชอบที่จะอยากพัฒนาตนเอง แล้วก็เหมาะกับกลุ่มนักพูดหรือนักเขียนที่เป็นลักษณะจริงจังซีเรียส ออกแนวไฟๆหน่อย ออกแนวจริงจังหน่อย ส่วนถ้าใครที่ชอบแบบวิถีชีวิตชิลๆสบายๆ หรือไม่ได้ต้องการอยากจะเปลี่ยนแปลงอะไร ถ้าคนที่ชอบอะไรง่ายๆสบายๆเนี่ย เอาเลขนี้ไปใช้มันก็จะเหนื่อย